คำถามโดนใจ จากหนังสืออีบุ๊กเรื่องถามโดนใจตอบโดนธรรมเล่มที่2โดยสิทธัตถะ ถ้านรกสวรรค์มีจริงทำไมญาติพี่น้องที่ตายไปแล้วไม่มาเข้าฝันหรือมาบอก การที่ใครสักคนไปตกนรกหรือว่าไปผุดเกิดบนสวรรค์แล้วไม่กลับมาบอกญาติพี่น้องในโลกมนุษย์นั้นก็ขอให้ลองนึกเล่นๆในปัจจุบันนี้เป็นสมมติฐานเอาไว้ก่อนเวลาที่เรามีความทุกข์ทรมานอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางกายหรือว่าทางใจ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราป่วยหนักอยู่คนเดียวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือว่าเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอยู่คนเดียวย่อมไม่สามารถที่จะลุกหรือว่าเดินไปบอกใครได้บางคนก็อาจจะส่งเสียงร้องบอกไม่ได้ด้วยซ้ำเวลาที่มีความทุกข์ใจมากๆหรือว่าเครียดจัดย่อมไม่อยากจะพบหน้าใครไม่อยากพูดจากับใครอยากจะหนีไปหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่คนเดียวจากทั้งสองกรณีนั้นเป็นความทุกข์บนโลกนี้เปรียบเหมือนกับตกนรกแต่ก็เทียบไม่ได้กับนรกหลังความตายที่มีบันทึกไว้ว่ามีการลงโทษในรูปแบบต่างๆแล้วจะมีความสามารถไปหาใครได้เพราะทุกขเวทนาที่ได้รับอยู่ในเวลานั้นมันหนักหนาสาหัสเหลือเกินถูกจองจำทำโทษอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นจึงไม่แปลกที่คนตกนรกจะไม่กลับมาบอกญาติพี่น้องได้เพราะลำพังจะเอาตัวเองให้หลุดรอดจากความทุกข์ทรมานตรงหน้าก็ไม่ได้แล้วจะเอากระจิตกระใจที่ไหนกลับมาบอกญาติพี่น้องในโลกมนุษย์นี้ได้ส่วนคำถามที่ว่าทำไมคนที่ไปเกิดบนสวรรค์ไม่เห็นกลับมาบอกญาติพี่น้องในโลกมนุษย์บ้างเลยก็ลองนึกถึงชีวิตในปัจจุบันนี้เป็นสมมติฐานเวลาที่คนเรามีความสุขหรือว่าเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งต่างๆเช่นกำลังดูหนังดูละครดูซีรีส์เกาหลีชมการเล่นฟุตบอลกำลังฟังเพลงเล่นเกมเล่นเน็ตแชทไลน์ดื่มด่ำกับการเสพติดในโลกโซเชียลกำลังนอนพักผ่อนสบายใจในวันที่ฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศน่านอนถามว่าเวลาที่กำลังเพลินอยู่กับสิ่งที่ชอบนั้นจะอยากไปทำอย่างอื่นบ้างไหม บางคนแม้จะถูกเรียกให้ไปทำอย่างอื่นก็ยังไม่อยากจะไปเลย เพราะสิ่งที่เราชอบและมีความสุขอยู่นั้นย่อมทำให้อารมณ์จมแช่อยู่อย่างนั้นอย่างไม่เบื่อง่ายๆ เพราะกำลังติดอยู่ในบ่วงความหลงเพลินจนทำให้ลืมทุกอย่างรอบตัวไปชั่วขณะ ยกตัวอย่างเช่น ตั้งหม้อต้มน้ำแกงไว้บนเตาแก๊ส แต่ระหว่างรอให้น้ำแกงเดือดนั้น ก็หยิบมือถือท่องโลกโซเชียล แล้วอารมณ์ก็จมดิ่งไปตามคลิปภาพคลิปเสียงและเรื่องราวต่างๆ แบบติดพันหลงเพลิน จนลืมไปว่าได้ทำอะไรเอาไว้ กว่าจะรู้ตัว ก็ปรากฏว่าไฟไหม้หม้อกลิ่นเหม็นคลุ้งทั่วบ้าน จนเกือบไฟไหม้บ้านเป็นต้น นี่เพียงความสุขในโลกนี้ เรายังติดใจพอใจที่จะเสพสุขกับมัน จนหลงเพลิดเพลินอย่างลืมตัว ไม่ต้องพูดถึงความสุขบนสวรรค์ที่เทียบไม่ได้กับโลกมนุษย์ ดังที่มีบันทึกไว้ว่าทุกอย่างน่าอภิรมย์หลงไหลไปหมด โดยเฉพาะสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือว่าชั้นที่สองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของโลกสวรรค์ คนที่ได้ไปเกิดบนสวรรค์จึงเพลิดเพลินหลงไหลกับสภาพความเป็นทิพย์ที่สวยงามตระการตา มีความเป็นอยู่สุขสบายทั้งกายใจ จึงติดอยู่ในบ่วงความสุขไม่อยากออกจากสิ่งที่ทำให้พึงพอใจได้ ถึงแม้เทวดานางฟ้าบางท่านอาจจะนึกได้ว่ามีญาติพี่น้องอยู่บนโลกมนุษย์อยากจะไปบอกไปเยี่ยม แต่กว่าจะนึกได้กว่าจะหยุดเพลิดเพลินหลงไหลได้ พอจะมาเยี่ยมญาติพี่น้องในโลกมนุษย์ ปรากฏว่าพวกเขาเหล่านั้นได้เสียชีวิตกันไปหมดแล้ว เนื่องจากเวลาในสวรรค์นั้นเมื่อเทียบกับโลกมนุษย์แล้วห่างไกลกันมากแม้แต่วันเวลาของสถานที่ในโลกนี้ที่ประเทศต่างๆก็ยังมีเวลากลางวันกลางคืนไม่ตรงกัน จึงไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกที่เวลาของโลกมนุษย์กับโลกในมิติอื่นอย่างเช่นนรกสวรรค์จะต่างกันลิบลับประมาณว่าเพียงแค่หนึ่งวันสวรรค์ชั้นที่หนึ่งก็คือชั้นจาตุมหาราชิกาเท่ากับเวลาในโลกมนุษย์ถึง50 ปี สวรรค์ชั้นที่สองก็คือดาวดึงส์1 วัน เท่ากับเวลาในโลกมนุษย์ถึง100 ปี ทำให้เวลาในโลกมนุษย์แม้ดูยาวนานนับ10 ปี แต่ก็เท่ากับชั่วพริบตาเดียวของกาลเวลาในสวรรค์ ขอยกตัวอย่างในพระไตรปิฎกที่กล่าวไว้ว่า มีนางฟ้าบนสวรรค์นางหนึ่งกำลังเดินเที่ยวเล่นกับกลุ่มเพื่อนนางฟ้าอยู่สวนทิพย์ แต่ช่วงเวลานั้นหมดเวลาของการเสวยบุญบนสวรรค์ของนางฟ้าท่านนี้พอดี ก็เลยได้เกิดมาเป็นคนในโลกมนุษย์ และโชคดีที่สามารถจดจำอดีตชาติของตนได้ จึงมุ่งทำความดี จนได้ไปเกิดบนสวรรค์เหมือนเดิม และในช่วงที่ได้ไปผุดเกิดบนสวรรค์ชั้นเดิมนั้น ปรากฏว่าเพื่อนนางฟ้าได้เข้ามาทักว่า เมื่อสักครู่นี้หายไปไหนมา ก็น่าจะประมาณว่าเผลอแป๊บเดียวไปเดินเล่นที่ไหนจึงมองไม่เห็นทำนองนั้น จึงเล่าให้เพื่อนนางฟ้าฟังว่าช่วงที่หายไปเพียงไม่นานนั้น ได้ไปเกิดในโลกมนุษย์ตั้งหลายสิบปี จากเรื่องราวที่ได้นำมาเปรียบเทียบเป็นสมมติฐานดังที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น จึงพอที่จะอนุมานแบบเทียบเคียงเป็นคำตอบของคำถามนี้ได้ว่าทำไมคนที่ตายไปแล้วตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ ไม่กลับมาบอกญาติพี่น้องในโลกมนุษย์